สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 5 เดือนกันยายน 2568 ขณะนี้ก็เวลา 18:02 น.ตอนนี้ผมก็เลิกงาน มา 5:30 น.เนาะก็วันนี้ก็ไม่ง่วงแล้วครับ หิวแต่หิวเลยไปทานข้าวก่อน ตอนนี้ก็ 18:02 น.วันนี้ผมก็จะ มาอธิบายเนาะการทำงานของวงจร ประตูม้วนเนาะประตูม้วน ประตูม้วนนี่ก็จะมี อยู่ตามห้าง อยู่ตามร้านค้า อยู่ตาม คลังสินค้าก็จะมีเยอะนะครับ ประตูม้วนตัวนี้ก็จะเป็นประตู เหล็กนะแล้วก็จะทำเป็นม้วนขึ้นไปเก็บไว้ด้านบนนะครับลักษณะหน้าตามันผมไม่มีภาพมาให้ดูเนาะ ก็ถ้าเป็นช่างก็คงจะรู้กันแหละครับว่าประตูม้วนมันคือยังไงเนาะ มันจะต่างกับ overhead มันจะต่างกับตัวอย่างอื่นเนาะ ก็เป็นกึ่งอัตโนมัติเนาะกึ่งอัตโนมัติก็ต้องใช้ manual ใช้ manual เราก็มาดูอุปกรณ์ก่อนว่าตัวไหนที่สั่งมันเนาะ อันดับแรกนี้ก็คือตัวกลางนี้เลยครับ ตัวที่ผมทำขอบสีแดงไว้นี่คือสวิตช์ครับสวิตช์สวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์เลื่อนลงสวิตช์หยุดแล้วก็สวิตช์เลื่อนขึ้น ก็จะมี3ปุ่มให้กดแหละครับ แต่ปุ่ม stop ตรงกลางปุ่มหยุด ตัวนี้จะ กดจากแล้วก็ ปล่อยมือก็จะต่อวงจรเหมือนเดิมตัวนี้ ส่วน ตัวกดขึ้นกดลงก็จะเป็นกด แล้วก็ต่อวงจรเราปล่อยมือมันก็จากออก ตัวนี้ก็จะ กดติดปล่อยดับกดดับปล่อยติดอะไรประมาณนั้นเนาะให้จำง่ายๆก็คือ กดต่อวงจรแล้วเอามือกดเอามือ ปล่อยออกก็จะ ตัดวงจร <coughs> เวลามันทำงานเสร็จแล้วเนาะ ทำงานเสร็จแล้ว เรากดเสร็จมันก็จะมอเตอร์ก็จะทำงานตามที่เรา เคยใช้กันเนาะเราจะหยุดได้ยังไงการหยุดได้ของเขาก็จะมี ตัว เซ็นเซอร์เป็น limit switch เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็น limit switch แหละครับ ตัวนี้เป็น limit switch เพราะว่าต้นทุนมันถูกเนาะต้นมันถูกก็ซ่อนอยู่ข้างบน ก็ราคาไม่กี่บาทนะครับ limit switch ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะเบิ้ลสองเพื่อความปลอดภัยเนาะเพื่อความปลอดภัย ดาบหนึ่งหลุดไปแล้วดาบสองต่อประมาณนั้น ก็คือมันตัดไปแล้วตัวแรกตัดพลาดตัวที่สองก็จะคอย detect ให้เนาะจริงๆเราก็ตัดตัวเดียว ตัดตัวใดตัวหนึ่งนี่ก็วงจรก็หยุดทำงานแล้วเนาะ ตัวนี้ก็เป็นรีเลย์ครับรีเลย์ตัวนี้ผมจะอธิบาย ในส่วนของวงจร ที่ใช้รีเลย์4ตัว ที่ใช้รีเลย์ตัวเล็ก4ตัวครับก็จะเป็นยี่ห้อ ของจีนแดงก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่บริษัทที่เขาใช้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตรฐานของโอมรอนนะครับ <coughs> โอมรอนนี่ก็จะมีขาบอกระบุบอกเรียบร้อยเลย แต่ในวงจรผมจะยังไม่ได้กำหนดไว้ให้ว่าเป็นขาไหนคือขาไหนเพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวงงครับ พอดีเขียนวงจรเข้าไปแล้วก็ พอนึกถึงคนอ่านวงจรเนาะยังอ่านไม่ชำนาญก็จะงงเราใส่เลขกำกับไว้ หมดมันก็จะตา <laughs> ลาย ตอนนี้สไลด์ที่หนึ่งนี้คือเรารู้อุปกรณ์แล้วเนาะ มอเตอร์เราก็เห็นกันแล้วเนาะมอเตอร์ที่ขับ เฟืองตัวนี้ไม่มีสายพานนะครับเป็นเฟือง ตัวสีขาวนี่ก็เป็น cap เนาะภาษาช่างแอร์ ช่างแอร์ช่างตู้เย็นก็เรียก cap ภาษาอิเล็กทรอนิกส์เขาก็เรียกว่า capacitor ตัวนี้ ดูสไลด์ต่อไปนะครับสไลด์ที่สอง จากที่ผม วาดด้วยมือผมก็มานั่งปั้นให้เนาะด้วย PowerPoint ก็จะสีสันก็จะสวยงามขึ้น แล้วก็จะแยกสีให้ครับสี K1 K1 ผมก็จะแยกเป็น ชุดสีแดง <coughs> ถ้าสีแดงนี่ก็จะเป็นของเขาหมดแหละครับ K1 ตัวนี้เห็นไหมครับก็หนึ่งตัวแล้วหน้า contact เปิดหน้า contact เปิด ภาษาที่เราเป็นช่าง <laughs> ประตูอัตโนมัติเขาก็เรียกว่า NONC เนาะอันนี้ก็เปิดนี่ก็คือ normally open ก็คือเปิด ก็เป็น NO เนาะ ส่วน NC ก็คือเป็น normal close เนาะอย่างสวิตช์ตัวนี้เป็น normal close คือ NC ก็คือต่อวงจรตลอด normal open ก็จะเปิดอยู่อย่างนี้แหละครับ <coughs> มาดู K2 K2 นี่ก็จะสี เขียว สีเขียวก็จะไปอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย ก็มาตัดวงจรในชุดของ K3 K4 ตัวนี้เป็นหน้าที่ตัดวงจรแล้วครับ ก็คอย ตัว interlock ไว้ไม่ให้ K3 K4 ทำงานขณะที่ K1 K2 ทำงาน มันก็จะแลกกัน ก็เหมือนกับ K4 ตัวนี้แหละครับ K4 ตัวนี้ก็คือชุด K3 K4 ทำงาน K1 K2 ก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ จนกว่าเขาจะจบกระบวนการหรือจบ loop จบการทำงานทั้งหมดเนาะ ตัวนี้ก็เป็นไดโอดนะครับไดโอดนี่ก็เป็นไฟ DC มาจ่ายให้กับคอย ของระบบเบรก ทุกครั้งที่จะให้มอเตอร์หมุนก็ต้องปลดเบรกก่อน ปลดเบรกก็ด้วยหน้า contact ของ K1 K1 ก็คือตัวสีแดง K3 K3 ก็จะตัวสีฟ้าตัวนี้ครับก็จะมาคอยต่อวงจรให้กับ ตัวไดโอด bridge <coughs> ไดโอดต่อลักษณะนี้เขาเรียกว่าต่อไดโอด bridge นะครับก็คือต่อกัน4ตัว หัวชนหัวท้ายชนท้าย ระหว่างกลางก็ต่อไฟ AC เข้าไปเห็นไหมครับตัวนี้ <coughs> ทั้งบนทั้งล่างก็เป็นไฟ AC ตัวไหนที่หัวมันชนกันมันก็จะเป็น มันเอาขาอาโนดหรือคาโทดชนกัน เราก็ต้องดูมันจะออกเป็นไฟอะไรเอ่ยอย่างตัวนี้มันก็จะออกเป็นไฟบวกแหละครับเพราะว่าอะไรกับสอนก็คือไฟบวกก็จะวิ่งผ่านมานี้ ส่วนไฟลบก็จะวิ่งผ่านมานี้ ก็คือ บวกด้านบนลบด้านล่างของคอยตัวนี้นะครับคอยเบรก capacitor ตัวนี้ก็25ไมโครฟาราด ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่ตัวเครื่องเนาะ ยังไงก็ถ้ามันสตาร์ท รีเลย์ทำงานปกติสตาร์ทไม่ออกก็มาดูตัวนี้ว่ามันลดค่าไหม มิเตอร์ที่ผมแนะนำให้ใช้ก็ราคา300 บาทเนาะราคา300 บาทก็สามารถวัดได้เลยตั้ง วัด C แล้วก็มาวัดเลยครับวัดตัวนี้เลย <coughs> มาดูสไลด์ตัว สไลด์ที่2เนาะสไลด์ที่2มาดูสไลด์ที่3นะครับ ผมจะอธิบายการทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวนั่งได้ดูทีละ step ตัวนี้มือเรากดลงกด push button ที่เขียนว่าลงนะครับ วงจรตัวไหนจะทำงานเอ่ย step ต่อไปตอนนี้ผมจะยังทำไล่ทีละ step ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เรางงต่อไปสไลด์ต่อไปผมก็จะทำให้มันทำงานพร้อมกันไปเลย ตัวนี้ไล่ทีละ step ครับกดปุ่มตัวนี้แล้วกดปุ่มลงแล้วตัวไหนจะทำงานบ้างเอ่ยดูสไลด์ที่4ต่อไป ก็จะมีอะไรทำงานเอ่ยมี K1 K1 ตัวนี้ก็ต่อวงจรตัวนี้ก็ต่อตัวนี้ก็ต่อ K2 ก็ต่อครับ K2 ก็ต่อ K2 ที่ต่อวงจรอยู่เปิดวงจรไม่ให้ K3 กับ K4 ทำงานได้ขณะที่ K1 K2 ทำงาน มาดู จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นก็คือตัวไหนที่เป็นกระพริบกระพริบเนาะตัวนั้นก็คืออุปกรณ์ทำงาน ตัวนี้นะครับจะดูเข้าใจง่ายเลยนะครับทีนี้ ว่าตัวไหนทำงานอยู่ ตัวนี้คอย K1 กับ K2 ตัวนี้ทำงานอยู่ครับ แล้วหน้า contact มันจะทำงานอยู่ ตรงไหนบ้างเราก็จะสังเกตดูที่ไอตัวที่มันกระพริบกระพริบอยู่นี่แหละครับตัวที่มันเป็นไฟ วับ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 อยู่นี่แหละครับเราก็ดูว่ามันทำงานยังไงเอ่ย ตัวนี้ก็คือเราสั่ง กดลงอยู่นะครับกดลงมันจะสามารถที่เราจะปล่อยมือจากปุ่มกดลงออกแล้วลงมือออกไปแล้ว วงจรก็เปิดอยู่เหมือนเดิมแล้วทำไมมันทำงานต่อได้ตัวนี้ก็คือด้วยความ สามารถของ K1 ที่มันล็อกตัวเองในตอนแรกเนาะเรากดปุ่มปั๊บไปไฟ L ที่วิ่งผ่านมาตรงนี้แหละครับเราผ่านตัวมันผ่านตัวคอยพวกนี้ สองตัวนี้แล้วก็มารออยู่ที่ตรงหัวของ มารออยู่ตูดเนาะมารออยู่ทางตูดนี้เพื่อไปคบกับ neutral neutral ครับ neutral ก็จะโค้งมานี่ครับตัวนี้หัว ของ ปุ่มสวิตช์3ตัวนี้ก็จะต่อถึงกันหมดเลย โดยที่จะ อีกฝั่งตรงข้ามตรงกลางที่แถบไปตรงกลางนี้ก็จะไปหาขั้ว neutral แหละครับ neutral ก็จะมารออยู่ตรงนี้แหละครับ ซึ่งมารออยู่ตรงสวิตช์ตัวนี้ เดี๋ยวผม จะแก้ไขให้เนาะเพื่อจะได้ดูง่ายๆตัว N นะครับผม copy มาเลย copy ปั๊บ จริงก็ Ctrl C Ctrl V ได้เลยครับ ตอนนี้ผมกำกับไว้ให้แล้วว่าตัวนี้เป็น N จะได้ดูง่ายๆแหละครับหน้างานจะได้ดูง่ายๆ เดี๋ยวผมเปิดสไลด์ ต่อ นี่ตอนอยู่ตรงนี้แล้วครับ ถ้าต่อไปมันจะหยุดเมื่อไรจะหยุดได้เมื่อไหร่อาจจะหยุดได้ก็คือเรามากด stop เนาะกด stop ก็จะหยุดสามารถหยุดได้เหมือนกัน แล้วก็ limit ตัวล่างเนาะมันลงสุด เลื่อนลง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  มันมาถึง limit ตัวที่ ตัวล่างตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวใดตัวหนึ่ง ถูก กดทับ limit มันถึงกดทับมันจะเป็นแผ่นเพจแล้วครับไม่เป็นแผ่นเพจก็จะเป็น คล้ายๆเป็นเฟืองเนาะ จากที่รูปผมให้อยู่มันจะเป็นเฟืองมันจะวิ่งตามเฟือง มันก็จะสามารถเปิดวงจรได้เหมือนกันครับก็คือทำให้วงจรหยุดได้เหมือนกัน ดูนะครับ สไลด์ต่อไปสไลด์ที่6ปั๊บ เห็นไหมครับจากที่ผมอธิบายก็คือ limit ถูกเปิด L ก็ไม่สามารถที่จะจ่าย มาให้วงจร K1 K2 ก็จะหยุดการทำงาน มาดูสไลด์ต่อไป ตอนนี้ก็คือข้ามมาเนาะสไลด์ผมจะข้ามมาโดยกดปุ่มนี้ จริงๆนี่ไฟล์ตัวนี้จริงๆต้องมาให้มันอยู่ในสภาวะปกติก่อนเราจะได้ไม่งงเนาะ เราจะได้ไม่งงตรงนี้ก็คือข้ามมากดปุ่มขึ้นแหละครับกดปุ่มขึ้น ปุ่มขึ้นนี่ก็จะสามารถทำให้ ตัว ไฟ ของชุด K3 K4 ทำงานแหละครับทีนี้ มันทำงานได้ยังไงก็ L มันมานี่แหละครับผ่านมานี่ มาตรงโหนดนี้ก็แท็บลงมาด้าน K2 K2 ไม่ทำงานเนาะมันยังต่อให้อยู่แล้วก็ limit ก็ยังต่อให้อยู่ limit 1 2บนล่าง 1 2 ต่อวงจร ผ่านตัวคอย แล้วก็มาครบ loop ที่ ตัวสวิตช์ที่เรากดตรงนี้ ปุ่มขึ้นนี่ ก็จะทำให้ คอยทำงาน แล้วก็จะล็อกตัวเองเหมือนกันละครับตัว K3 นี่ก็จะล็อกตัวเองเพราะมันทำงานแล้วเนาะทำงานเราสามารถที่จะ ปล่อยมือออกจากปุ่มกดได้เลย วงจรก็ยังทำงานค้างอยู่จนถึง ตำแหน่งที่ขึ้นที่เราไปตั้งไว้เนาะขึ้นสุดอยู่ที่เท่าไหร่เราตั้งได้ ตั้งไปกดทับ limit มันก็จะหยุดการทำงานหรือกด stop ก็จะวงจรของ K3 K4 ก็จะหยุดการทำงาน เบรกก็จะ ล็อกแล้วก็มอเตอร์ก็จะหยุดหมุน มาดู step ต่อไป เห็นไหมครับ กด stop นี่ก็คือหยุดหมดเลย หยุดทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ลงฝั่งขึ้น ตอนนี้ก็สู่สภาวะปกตินะครับ ตอนนี้ก็จะ กดต่อปั๊บกดขึ้นต่อ กรณีนี้มันจะหยุดได้ยังไงถ้าเราไม่กด stop เนาะเราไม่กด stop มันก็จะทำงานต่อไป ทำงานเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นทีนี้ก็จะรอเป็นหน้าที่ของ limit บน limit ล่างตัดวงจรทีนี้ เห็นไหมครับ วงจรก็หยุดการทำงาน ของ K3 K4 K3 K4 ก็ไปจากแล้วครับจาก ไฟให้กับไปตัดไฟให้กับพวกไดโอดบิดแล้วก็ไปตัดไฟให้กับ ตัวมอเตอร์ครับ K4 ก็ไปตัดเพราะว่าหยุดการทำงานแล้ว โอเคก็หวังว่า ช่าง ก็เอาไปใช้งาน แก้ไขหน้างาน ได้อย่าง ถูกต้องเนาะแล้วก็มีแนวทางในการซ่อม ก็จะได้วิเคราะห์เองได้เนาะจะได้ไม่ต้อง ลำบากเวลาอยู่หน้างานจริงๆมันนึกไม่ออกเนาะนึกไม่ออก จะทำงานยังไง มันจะเริ่มจากตัวไหน1 2 3เนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางครับเป็นคลิปสั้นๆ15 นาทีเนาะ15-16 นาทีเพื่อให้เรา แก้ไขงานได้ทันท่วงทีเนาะไม่ต้องตีรถกลับมาหลายรอบ โอเคครับสวัสดีครับ